สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วแต่พี่น้องที่ตามคลิป Winya นะ ไปช่องเม็กนะครับ ช่องเม็กไปข้ามไปไปสปปลาวไทยเทิงออกทางเขานะครับ คลิปนี้ก็เลยมาต่อนะครับ โขงเจียมนะครับอำเภอโขงเจียมนะครับ ตอนนี้มาอยู่อำเภอโขงเจียมนะครับ บรรยากาศนี่โอ้น้ำโขงพี่น้องขึ้นหน่อยแท้น้ำโขงปีนี้ไหมเบิ่งดูกินปลาพาแรงยังแกงโขงติแรงโขงนี่เนี่ยฮะนะครับ นี่บรรยากาศเนาะแหงแห้งโขงแห้งโขงนี่จังไหนภาษาเนาะนะครับ เป็นภาษาเว้ากันนะครับเนาะพี่น้องณจุดนี้เสียน้ำโขงหน่อยที่สุดเลยนะพี่น้อง ผมว่าแรงแห้งๆเมษาสิบ่ย่างขวมเลยซะบ่จุดนี้นะครับเนาะโอ้พี่น้องอำเภอโขงเจียมนี่ลำน้ำโขงนะลำน้ำโขงนะครับอำเภอโขงเจียม วิวเป็นของลาวโอ้โอ้แต่ภูเขาเป็นของลาววิวเป็นของไทยเนาะฝั่งนั้นคือสปปลาวนะครับสปปลาวเบิ่งดูนะครับอืมนะครับบรรยากาศแนมแมงเบิ่งนี่มันก็ห่างแรงเนาะครับพี่น้องเนาะตรงอ่าช่องเมฆเป็นจังบ่มีอันนั้นนะครับเป็นจังบ่มีอ่าน้ำบ่มีน้ำโขงน้ำโขงไปนี่พี่น้องลงมานี่แม่นบ่ลงไปนี่ก็เลาะไปหันเลยนะนั่นนั่นน้ำโขงมาอยู่นี่มาตรงปากมูลนี่นะครับน้ำโขงนะครับ เลยมาตรงปากมูลเลยมาตรงนี้เลยนะครับ อืมน้ำโขงน้ำโขงนะครับ มานี่เป็นยังจังตรงช่องเมฆคือบ่เอาเป็นแม่โขงกั้นไปพุ่นเนาะคือสิสิดีอีกแนวหนึ่งนะครับเนาะปรากฏว่าบ่ได้นะครับ เป็นฝั่งสปปลาวไปฝั่งนั้นเกาะนั้นก็เป็นของฝั่งไทยไป กับบ่แม่น กับเป็นแค่ภูเขากั้นซื่อๆนะครับเนาะ บรรยากาศ เออ นี่ครับพี่น้อง ในสิ่งที่เราบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเด้นะครับ Winya พาเที่ยวพาแม่พี่น้องเบิ่ง น้ำโขงช่วงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นี่เขตอุบลเนี่ยครับนี่ อุบล อุบลก็สิไปสกลนคร อ่า มุกดาหารเนาะ มุกดาหารขึ้นไปเรื่อยๆไปหนองคายไปแล้วนะครับเนาะ อืม แห้งนะครับ น้ำโขงน้อยมากนะครับ ต่อไปอนาคตผมคิดว่าน้ำโขงก็สิแห้งเหือดหายไปก็ได้ พี่น้องลาวไทยเฮาก็สิย่างข้ามไปมาหาสู่กันได้ในอนาคตเด้นะครับ ถ้าเกิดว่าอนาคตเกิดมันแล้งนะ เกิดเปิดวิกฤตหน้าแล้งวิกฤตแล้งเนาะ น้ำทางขั้วโลกเหนืออาจสิบ่มีแห้งแล้งไป พี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะ อันนี้คิดว่าซื่อๆดอกว่านะ สมมุติว่าขั้วโลกเหนือที่ต้นน้ำจริงๆที่มาจากประเทศจีนหรือประเทศหยังอะเขาเอิ้นเนาะ ทางพุ่นแห้งแล้งเบิดนี่บ่บ่มีน้ำแหมพี่น้อง สิเกิดหยังขึ้นนะ น้ำโขงแผ่นดินเฮาก็สิเชื่อมกันบ่เนาะ เชื่อมต่อกันนะครับ อ้าวก็น่าคิดนะพี่น้อง เบิ่งต้นยางคู่เด่นพี่น้อง โอ้ยนะครับ คา Winya ออกมาจากอ่าช่องเม็กนะ หลังจากที่ว่าข้ามไปสปป.ลาว ข้ามไปทางอ่าเบิ่งของทางไปซีมเบียร์ไปชิมเบียร์ไปชิมเบียร์สปป.ลาวนะเอาพี่น้องเนาะข้ามไปแล้วเลยชิมไปเหยียบแผ่นดินทางนั้นก็เป็นแผ่นดินผืนเดียวกันนั่นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าเอาหน้าเอาลวดลวดหนามมากันซื่อๆนะครับ กันไว้ให้เป็นพรมแดนกันซื่อๆนะครับ จริงๆแล้วก็โอ้เนาะนะครับนะ ก็เป็นสิ่งดีนะครับเฮาก็สิได้เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันไปมาหาสู่กันได้ง่ายขึ้น ช่องที่แรก Winya ว่ารถบ่มีผ่านบ่แม่นครับ รถมีผ่านนะครับ คันเข้าไปในเมืองนะครับเฮ็ดบริพาสเข้าไปได้เด้ครับ สองสามมื้อเขาเจ้าให้สามมื้อเด้เข้าไปในในประเทศสปป.ลาวนะครับข้ามขับรถข้ามแม่น้ำไปเลยเนาะที่บ้าน Winya ไปเห็นนะครับ ภาพอันหนึ่งที่เห็นก็คือพี่น้องสปป.ลาวนี่พากันเหมารถเหมารถมาจากสปป.ลาวเข้ามาไทยเฮานี่โอ้ยเนาะมากมายเลยนะครับ แต่คนไทยเฮาแค่ไปเที่ยวซื่อๆตรงข้ามนะครับ Winya ก็นั่งรถวินไปคนละยี่สิบบาทนะครับซ้ำนี่ซ้ำบ้านนี่แหละบ่ไกลนะครับ ก็ได้เห็นนะครับอ้าวครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับพี่น้องก็เคยไปสัมผัสบรรยากาศของอ่าตมช่องเม็กนะครับ ก็เลยไปมาแล้ว มื้อนี้ก็ไล่มาดูโขงเจียมนะครับ น้ำสองสีอยู่ตรงไหนไปถามเบิ่งพี่น้องเขาจะว่าแม่น้ำสองสีอยู่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวไปถามแม่ค้าเบิ่งนะครับเนาะ แต่วิวตัวตรงนี้สวยงามมากพี่น้อง Winya อยากย่างลงไปด้านล่างไหมครับ ย่างลงไปฮอดบ่เนาะ ย่างลงไปด้านล่างไหมครับ เป็นพระลานหินนะ ใกล้ๆน้ำโขงไปโดดน้ำโขง นะครับ ช่วงนี้มันหนาแล้งนะครับ ช่วงเมษาเนี่ยมันสิเบิดก็ได้เด้พี่น้อง เนาะเนี่ย อืม อืม
มันใหญ่ๆมันก็มีสองหม้องนี่ครับมีจุดชมวิวตรงนี้กับแม่น้ำสองสีที่บ้าน
เทศบาลตำบล บ้านด่านโขงเจียมนะครับ
นานี่บ่เห็นครับนานี่
อืม เดี๋ยวมีหยังขายนะ
ใสครับน้ำมันจะ
เพิ่นก็มีของขายอยู่นะครับ ไว้ไว้บริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับเนาะ มีฮอดลอตเตอรี่พุ่นล่ะผู้ใดอยากเสี่ยง ลอตเตอรี่ก็เบิ่ง
ผมก็ยังบ่ทันมาจักเทื่ออยู่ปีนี้
อืมครับมีของขายอยู่ครับเนาะ
ก็ได้อั่นคลิป
ไสก็น้ำสังสีเพิ่นอยู่หม้องใดก็
มันบ่เห็นดอกตะบาง
โอ้มันบ่มี
มันมีหน้า
อยู่จุดนั้นแม่นบ่
แม่นมันมีหน้าฝน
อืม
เป็นหน้าฝนเพราะว่าน้ำนะคันมันไหลมามันก็สิมาบรรจบกัน
น้ำโขงน้อยเลยเนาะซอเบิ่งทรงน้อยๆให้ หรือว่าเราแนมเบิ่งไกลมันซื่อๆ ใกล้ๆอาจสิกว้างขวางก็ได้เนาะ อืมไปเบิ่งตรงนั้น นะครับ
พูนตะบางเฮียนเขาเจ้า
เพิ่นก็มีของนั่งกินพร้อมบ่แม่นตินี่
ไหนครับตำบ่ครับ
มีส้มตำ
นี่ครับนี่
อืม เอาบ่เฮากินส้มตำบ่ ครับเอาย่างเบิ่ง ฝั่งนั้นเป็นเป็นเป็นสปป.ลาวแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
อืม
ฝุ่นหลังคาเขาสีฟ้าๆ
หือ โอ้หลังคาเขียวๆติ โอ้ นั่นนะครับพี่น้องทางนั้นก็เป็นสปป.ลาวเนาะ นะครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ นะครับ เนื่องในโอกาส มหามงคลนะครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาเห็นแบบนี้นะ Winya ว่า ถ้าเป็นไปได้ลงไปมันคือสิฮ้อนแท้พี่น้องคันย่างลงไปนี่แหม ไปเบิ่งเขาเจ้าตกปลาอยู่ฝั่งโขงไหมครับเห็นบ่ นั่น มันสิเป็นตาเมื่อยถ้าย่างลงไปนี่บ่ไกลเด้พี่น้องเฮาแนมเบิ่งอยู่เทิงมันคือไกลซื่อเด้ส่วนสิย่างบอกแบกบอกแบกลงไปพุ่น เนาะ นะครับเอาบรรยากาศแล้วกันนะพี่น้องเอาบรรยากาศนี่มาให้เบิ่ง อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีติดกับฝั่งโขงนะครับ แต่ว่ามาชมบรรยากาศในช่วงนี้ อากาศสิร้อนจักหน่อยนะครับมันสิเข้าหน้าร้อนแล้ว เห็นที่มองเห็นเนี่ยเป็นดินทรายเลยครับเป็นดินทรายเลยครับเห็นบ่แต่ว่าตรงกลางแม่น้ำนี่เป็นเป็นพลานหินนะครับเป็นพลานหินเป็นจังว่าพลานหินพอหนึ่งอยู่มุมนี่ที่บ่ Winya มองเห็นอยู่ตัวแนมเห็นตัวนี้เป็นโขดหินโคโลเคเลอยู่กะบ่งบอกกะบ่งบอก <laughs> โอ้ยบอกผิดกะบ่งบอกว่าลำน้ำโขงเฮานี่บ่แม่นเป็นดินซื่อๆเด้ครับเป็นพลานหินโคโลเคเลอยู่ใต้พื้นพร้อมผมว่าน่ากลัวตรงใดพี่น้องถ้าเกิดน้ำมันปริมปริมแม่นบ่ปริมปริมแบบว่าน้ำบ่ท่วมหินแม้ที่เฮาแนมเห็นแม่บ่แน่เกิดเรือแล่นมาเกิดบ่บ่ฮู้ตึ้มพลานหินเนาะเรียบร้อยเลยนะครับเนาะแล้วภูเขาฝั่งตรงข้ามเฮาคือประเทศสปป.ลาวนะครับหลังคาบ้านเขาเจ้าก็เห็นอยู่โอ้เห็นบ่นะครับก็แห้งแล้งแดงคือกันนะครับแห้งแล้งแดงเลยนะครับมันก็ผมว่าเมื่ออดีตนะครับอาจสิเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าหยังอะอาจสิเป็นผืนแผ่นดินกันเดียวกันเนาะสมัยก่อนนะครับไปมาหาสู่กันตั้งแต่ยุคโบราณโบราณมานะครับมาพอช่วงแบ่งแยกแผ่นดินเนาะแยกดินแดนกันแล้วมันก็เลยเป็นสัดเป็นส่วนแต่ละประเทศแต่ละอ่านั่นกันเนาะครับเนาะก็เลยสิเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับก็เลยบ่ฮู้ว่าอ่าจุดใดแน่นะครับคือคือ Winya เคยไปถามพี่เมืองนอกเนาะที่ว่าเขาเจ้าว่าแต่กี้มันเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันไปมาหาสู่กันพายเรือไปหากันก็ได้บุญงานบ้านเขาเจ้าเฮาก็ไปบ้านเพิ่นเฮาเพิ่นก็มาไปมาหาสู่กันบ่เซาเนาะสมัยแต่กี้เนาะพอมามีกฎมีระเบียบมีวินัยมีตั้งข้อต่างๆขึ้นมามีผู้นำมีหยังขึ้นมาเนาะมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละประเทศเนาะแบ่งเป็นเขตประเทศไปแต่ละประเทศก็สิมีอ่ากฎหมายควบคุมเนาะมีกฎระเบียบของแต่ละประเทศนะครับก็ล่วงก้าวกันบ่ได้นะครับแต่ก็ยังดีเด้อพี่น้องอากาศมื้อนี้มันเย็นอากาศร้อนอยู่แต่ลมไหมครับนี่เห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ลมนี่ลมเย็นวีวีเขาเจ้าล้อมรั้วเลี้ยงงัวเด้เนาะนี่เอาไว้บ่ให้งัวออกเนาะปล่อยลงไปกินหญ้ากินคานำนี่นี่ครับบรรยากาศเนาะอยากรู้ว่าน้ำหลายๆคงสิสวยงามนะครับคงสิสวยงามนะผม Winya ว่านะคงสิสวยงามแต่ช่วงนี้ก็งามคือกันเป็นโขดหินแบบเป็นธรรมชาติน้ำไหลจังซี่เนาะนะครับพุ่นแม่น้ำสองสี Winya ไปถามแล้วนะครับอยู่ตรงที่ขับรถอยู่ตรงวัดนะครับวัดที่ผ่านมาแม่น้ำสองสีบ่มีให้เราเห็นช่วงหน้าแล้ง สิมีเห็นอยู่ช่วงหน้าฝนอย่างเดียวคือปากน้ำ ปากน้ำมูลบ่ อ่าน้ำลำปากน้ำมูลแม่นบ่ที่เห็นเห็นแม่นบ่ ที่เห็นนะครับที่ Winya เห็น ปากน้ำมูล เขียนไว้ ปากน้ำมูล ก็คือตรงนั้นน้ำมูลสิไหลลงณตรงนั้นนะ อืมพี่น้องเนาะ ก็ไหลมาจากพุ่นเด้ครับปากนั่นมันปากน้ำมูลนี่ ก็ไหลลงมาจาก อ่าอำเภอพิบูลนะครับ มาจากเมืองอุบลเนี่ยครับน้ำน้ำมูลสิไหลลงมานะครับจากเมืองอุบล ลำปากลำมูลเนาะครับเนาะก็มาออกนี่ละลำมาปากมูลนี่ละน้ำน้ำมูลเนี่ยก็ไหลลงของ เนี่ยไหลลงตรงจังหวัดอุบลนะครับอุบลราชธานี นะครับ นี่นะครับก็น่าคิดเนาะ ว่าแม่น้ำไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับนะ ผมว่านะ แม่น้ำมูลเฮาเลาะเลาะไปนี่ ถ้าแม่นช่วง จั่งใดเขาเอิ้นว่านะถ้ามันเป็นเขตไทยเฮาข้ามไปแล้ว นะครับเป็นน้ำลำน้ำโขงไปเลยแล้วลำน้ำโขงก็สิไปผ่า ช่วงอ่า อ่า สปป.ลาวนะลงไปประเทศกัมพูชาเลยนะมันก็เลยแหวกกันตรงนั้นแหละครับ แหวกตรงนี้นะครับมาเห็นตรงนี้เลย พี่น้องอยากรู้บ่ว่าน้ำโขงที่มันแยก จากเมืองไทยไปคืออยู่ไสคือ ปากมูลนี่แหละครับ อยู่อุบลราชธานีเนี่ยครับน้ำโขงที่แยกออกจากประเทศไทยไปนะครับ นี่ก็คือเลาะเขตไทยเข้ามาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนี่ย นี่นะ คือตัวนี้มาจากพุ่นเลยนะครับ มาจากอ่า เมืองเลยนะครับ น้ำโขงสิมาสู่ในเมืองไทยก็คือ ลงมาเป็นชายแดนไทยก็คือช่วงเมืองเลยตรงสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กเมืองเลยนะครับตรงนั้นเลย นะครับแม่น้ำมูลเข้ามาอยู่ตรงนั้น นะครับหลังจากนั้นก็พาจากเมืองลาวมาประเทศลาวมานะครับ ผ่านเมืองลาวมา ลงจากเหนือมาเป็นไหมครับจากเชียงแสนลงมาปุ๊บ ก็มาหากับพาเข้าประเทศสปป.ลาวไปก็มาโผล่ฮอดเมืองหนองคายเอ้ยเมืองเมืองเลยเมืองเลยนะครับพาออกมาตรงสกายวอล์กแล้วก็เลาะมาตลอด เป็นชายแดนประเทศไทยกับสปป.ลาวมาตลอด ถ้านี่มาฮอดเมืองอุบลปุ๊บ ก็มาหลุดอยู่ตรงปากมูลนี่นะครับ แยกเป็นแม่น้ำโขงพาลงไปเลย จากสปป.ลาวก็ลงไปประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นจากนี้ลงไป ประเทศไทยเฮาสิบ่เจอลำน้ำมูลอีกเลยนะครับ แค่เจอแต่ชายแดนช่องเม็กแค่นั้นนะครับช่องเม็กแค่นั้น เลาะไปหั่นน่ะนะครับสิบ่เจอเลยนะครับ ลงอาดาดอาลาดพุ่นเลยศรีสะเกษพุ่นล่ะไปพุ่นล่ะเป็นชายแดน ลงไปเลยอาดาดอาลาดเลยนะครับเนาะ นี่นะครับน่าคิดเนาะ แม่น้ำ แบ่งแยกดินแดนเขาจะว่าเนาะ บ่แม่นแบ่งแยกละกั้นเขตดินแดนพี่น้องบ่ผิดนะขออภัย แม่น้ำโขงกั้นเขตดินแดนของไทยและลาว และ นอกจากไทยกับลาวเขาเท่านั้น กับพม่าส่วนหนึ่ง ก็คือแม่น้ำเหมืองคือแม่น้ำหยังเหมืองหน่อยๆนะครับแดนกันนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ว่ามีช่วงนี้ไกลไกลที่สุดเลย นี่นะครับจุดนี่จุดจุดที่แยกนะครับแม่น้ำโขงแยกจากประเทศไทยไปคือปากน้ำมูลนี่แหละปากโขงเจียมตรงนี้นะครับนะตรงโขงเจียมนี่แหละ นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศยากก็ได้มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้ได้เห็น นะครับมาแล้วก็มาถ่ายให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเห็นนำนะครับบรรยากาศแบบนี้ เอาคลิปนี้ผมมีอย่างไรนะครับ ผมWinyaพาเที่ยว กะ มาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่งไปไซต้องถ่ายพี่น้องเบิ่ง คลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปเที่ยวไซคอยติดตามคลิปนี้ โขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับนี่
หวังก็คือรถ